วันนี้เรามีภารกิจใหญ่ที่จะต้องทำ
แบบใหญ่
ใหญ่จัด
เพราะว่าผมเนี่ยทนไม่ได้แล้วต้องมานั่งเห็นเขาตีกันทุกวันสองคน
เออ
แค่กินข้าวยังตีกันนะทุกคนเถียงกันว่าช้อนกับส้อมอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้อะเนื่องจากที่แบบว่าเขาเนี่ยทะเลาะกันมากเกินไปเนี่ยแล้วก็บวกกับว่าแบบพี่ออนช่วงเนี้ยแบบว่าเก่งๆด้วยเวลาเวลา
อ่าใช่เพิ่งเข้ามาใหม่
ต้องเวลา
เด็กใหม่เป็นเด็กใหม่
เออมันก็เด็กอ๋อแต่ไม่เหมือนกันนะเก่งไม่
ไม่เหมือนกัน
เก่งไม่เหมือนกันครับพี่ออนจะอาจจะแบบไม่ชินที่แบบว่า
เขาเป็นผู้หญิงด้วยเหมือนหนูอ่ะเหมือนหนูแบบช่วงแรกๆที่มาอะไรเงี้ย
ผมมีวิธีที่จะทำให้เขารักกันแล้วครับ
ให้สนิทกัน
วิธีเดิมค่ะวิธีเก่า
เห็นนะได้ยินปะ
ทั้งวันเลย
บีบไปแล้วแต่มันไม่ได้
มึงยังไม่บีบเลย
บีบแล้ว
ใจเย็นๆ
จับมือกันหน่อยจับมือกันเออจับมือกันล็อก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 เลยล็อกเลย
จะล็อกอะไรล็อกทำไม
ฮะ
ล็อกอะไร
ไม่ก็นี่ไง
ขอแขนก่อนเออขอแขน
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
กุญแจมีไหม
นี่อะไรนะ
อยู่นี่
นี่ใช่กุญแจ
อ่ะไปพี่ไปยังไงกลับที่เดิม
เก่งเหมือนกัน
ไปยังไงให้กลับที่เดิม
เก่งเกิน
กุญแจไหนเออ
เรียบร้อย
โอเค
ไปละ
เออเอาไปแล้ว
อ้าวเฮ้ยไม่เคยใช้เราอะมานี่เอามา
อันนี้คืออะไร
ผมเห็นพี่ทะเลาะกันทุกวันผมทนไม่ได้แล้ว
ต้องล็อกรอยล็อก
เออมันต้องอย่างนี้
ใช่
เออ
จ้า
เอ้าไอ้พวกพวกมึงสนุกเดียว
พวกมึงเล่นเยอะเกินนะเอาจริงนะพวกมึงเล่นเยอะเกินนะวันนี้ผมจะทำให้พี่รักกัน
สนิทกันขึ้น
เหมือนที่พี่ทำให้ผมกับไอแนนอยู่ด้วยกัน
นานบอก
ก็ทั้งวันอะถ้าเกิดวันนี้พี่ทำภารกิจ
พี่นัดกราฟิกไว้
ทิ้งเลยทิ้งเลย
เอ้ยพี่พี่นัด ซี จี ไว้เดี๋ยวเขามาสัมภาษณ์
นี่คุยด้วยกันสองคนเลย
รับ ซี จี เพิ่ม
พี่ออนรู้จัก ซี จี รู้จักไหมพี่
คืออะไร
เออ
รอดไหม
รู้จักแต่ซีพีอะ
รอดไหม
รู้จักแต่ซีบี
คล้ายๆกัน
รอดไหมอ่ะเดี๋ยวนี้
ไก่ไก่
รู้เนี่ยรู้ไหมเดี๋ยววันนี้นี่มาลุกลุกดิ
ถ้าวันนี้พี่ทะเลาะกันเท่ากับวันนี้ผมไม่ขายให้นะ
วันนี้ต้องคุยงานสำคัญนะต้องรับคนเพิ่มเพราะว่าสันไม่อยู่ช่วงนี้เครียดลงทุนไปกะปีนี้กะเต็มที่กะมาเพิ่ม ซี จี อัดไป ห้าแสน สี่สิบ เก้าสิบ ไอ เก้า ทุกอย่างพี่เปาโทรมาสั่งปุ๊บพี่เปาโทรมาเป็ดครึ่งล้านเลยเหรอไม่เป็นไรพี่ชายเพื่องานครับ I have ซี พี ยู ไม่ได้จ้างกูจ่ายเองแต่คอมที่ดีสุดคือ I have ซี พี ยู แต่ซื้อมาปุ๊บไม่มีคนทำ ซี จี
ไม่มีคนใช้ครับทุกคนอีกเกียร์ล็อกกูอีกคนนึงก็ได้ วันนี้เดี๋ยวผมจะมีสามกิจกรรมกับอีกหนึ่งภารกิจถ้าเกิดพี่ทำได้เดี๋ยวผมขันออกให้เลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้
ผมกินกุญแจโชว์
ใช่เดี๋ยวผมให้
แต่ห้ามทะเลาะกันนะต้องปองดองกัน
ช่วงนี้ผมเครียด
เดี๋ยวกูปอกให้ได้เพื่อนเดี๋ยวกูปอกให้
หนักเลยมึงหนักเลยหนักเลย
นะนะอย่า
หนักเลยหนักเลยไอ้เนี่ยบอก
อย่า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 ทะเลาะกันอย่าทะเลาะ
และเกมแรกนะครับก็คือเกมทายใจยกตัวอย่างเช่นแบบว่าพี่เป็ดเนี่ยชาบูหรือว่าปิ้งย่างพี่ออนก็ตอบให้ต้องตอบให้เหมือนกันถ้าเกิดตอบไม่ตรงเนี่ยก็ก็รู้แล้วว่าใจไม่ตรงกัน
แล้วพี่ต้องใจตรงกับมันด้วยเหรอ
ถ้าเกิดแบบมีอะไรที่เหมือนกันก็มักจะเข้ากันได้แต่ผมเชื่อว่าลึกๆมันจะต้องมีอะไรที่เหมือนกันสิบอย่างเนี่ยต้องเหมือนกันทั้งสองเลยถ้าเกิดตอบไม่ได้เนี่ยจะมีน้ำสาดเป็นน้ำเย็น
โอเค
พร้อมนะครับ
คิดว่ามึงรู้ใจกูมากพอป่าวะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเรื่องชั่วๆแต่ถ้าเรื่องดีๆยาก
ถ้ามึงทำให้กูไม่เปียกวะเนี่ย
ไม่เอาเงินเดือนปะอ่ะโอเคอ่ะได้ได้
แต่ถ้ากูเปียกกูขอคูณสอง
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว
คำถามแรกนะปิ้งย่างหรือชาบู
ปิ้งย่าง
อ่า
มีกี่คำถามครับมีกี่คำถาม
สิบแปดคำถามครับ
เยอะๆจังอะ
คำถามที่สองครับฤดูหนาวหรือฤดูร้อน
หนาว
เออถูก
โทษทีนะถ้ามันจะไม่ตลกอ่ะพอดีว่ามันไม่ได้ยาก
ทะเลหรือภูเขา
ทะเลโคตรเฟี้ยว
รักกันนี่หว่า
ไม่อันนี้บอกก่อนคือเนี่ยไม่ไม่ได้วัดกันที่แบบเราชอบอะไรถูกไหมอันเนี้ยคือเกมเนี่ยต้องบอกก่อนไอเนี้ยมันไม่คิดอะไรอยู่แล้วมันไม่คิดหรอกว่าแบบเฮ้ยอีกฝ่ายมันจะตอบอะไรมันคือคือมันคิดน้อย
เอาสิ่งที่ชอบ
ใช่มันเอาสิ่งที่มันชอบเป็นหลัก
คำถามที่สี่ครับเล่นเกมหรือดูหนัง
เล่นเกม
เฮ้ยวันนี้ไม่เปียกแน่เลยว่ะ
กะเพราหมูสับหรือกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ
อยู่บ้านหรือไปเที่ยวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถามใครอ่ะ
ทั้งคู่ครับ
ชอบแบบไหนไง
ใช่พี่ก็ตอบไม่ตรงเอ้ามันผ่านมาต้องห้าข้อแล้ว
ปรึกษาได้ปะ
เฮ้ยนับเลยไหม
เฮ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
ไปเที่ยว
เรียบร้อยโดนคดีอะไรมาลูก
โอ้
เบาๆเบาๆไปเบาๆไป
ใส่โคตรเย็นเลย
เย็นมาก
มึงมึงเลือกอะไรวะมึงชอบไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ
ก็มึงอยากอยู่บ้านไม่เหรอก็มึงชอบอยู่บ้าน
เห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มคิดเยอะแล้วมันมันไม่ค่อยมีสมองอะไปเนี่ยตัวตี
นี่น่าจะเป็นสเปคเซ็กซี่หรือว่าน่ารัก
น่ารัก
ผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาว ผมยาวไม่ใช่เหรอวะ
บอกช่างก่อนก่อนเข้าร้านบอกช่างก่อน
อ้าว
อ๋อ
ก็ดีหนูอยู่เลย
หมาหรือแมว
แมวแมวหมาอะไรมึงวะ
มึงไปชอบแมวตอนไหนวะ
นิดนึงเขาให้ฟองดอง
ชอบหมา
ชอบแมวกูเคยเลี้ยงแมว
ก็กูเลี้ยงหมาที่
ก็กูเลี้ยงแมว
บ้านกูเลี้ยงหมา
ที่จริงเราจบเลยก็ได้นะเพราะว่าผมรู้แล้วว่าเขาผมรักกันเลยรักกันมาก
เอ้าไม่ได้เล่นนี่หว่า
คำถามต่อไปครับก๋วยเตี๋ยวหรือข้าว
ก๋วยเตี๋ยวข้าวอะไรวะ
ก็มึงกินไหนยูกินข้าว
กูกินก๋วยเตี๋ยวกูชอบกินก๋วยเตี๋ยว
มึงชอบกินมาม่าไม่นับเป็นก๋วยเตี๋ยว
กูชอบกินก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวมันสั่งมายากเข้าใจว่าต้องกินที่ร้านเดี๋ยวพี่เอียดแต่ถ้าเลือกกินก๋วยเตี๋ยว
ข้าว
ก็มันสั่งง่ายมันสั่งง่าย
แต่ข้าวกินทุกวันมากกว่า
เอ้ยเอา
มันมันผิดจุดประสงค์ป่าวะพี่
นั่นดิ
มันเอามาให้เพื่อสมานฉันท์กันไม่ใช่เหรอ
ใช่จริง
เนี่ยทะเลาะกันอย่างเดียวเลยเนี่ย
ๆนั่นดิ
อ่ะ
กลางวันหรือกลางคืน
กลางคืน
ผักหรือผลไม้
ผัก
กูไม่ชอบกินผัก
กูไม่ชอบกินผลไม้กูกินผัก
กูกูชอบกินผลไม้กู
กูไม่ชอบกินผลไม้มึงไม่นี่
โอเค
คือจำไว้วันเนี้ยไอ้ออฟไอ้ฟ้าไอ้เบฟ
ไปนี่
อยากให้รักกันไง
เจอแน่
ไอ้เจ็บเจ็บ
รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าส้นสูง
ส้นสูง
กูก็เพิ่งแตะออกไปเมื่อกี้
แต่ว่าเวลามึงไปเที่ยวมึงใส่ส้นสูงมึงตัวเตี้ย
แต่ทุกวันไงมันเดินสบายกว่า
มันสบายแต่ถ้าเรื่องจริงเลือก
ก็ใส่ผ้าใบถูกป่ะ
เอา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 
หน้าตาดีหรือหุ่นดี
หุ่นดี
หน้าตามันทำได้เนาะ
โรแมนติกหรือตลก
โรแมนติก
คำถามสุดท้ายหรูหราหรือเรียบง่าย
หรูหรามึงชอบหรูกระเป๋ามึงใบละเป็นแสน
พูดถึงการใช้ชีวิตไง เราสามารถใช้ชีวิตเรียบง่ายในความหรูหราก็ได้มึงเข้าใจปะ
เห็นป่ะสุดท้ายมีหรูหรา
แต่ก็มีความเรียบง่ายอยู่ไง
เรียบง่ายเชี่ยเลยกินโอมากาเสะ
ไอ้เฮียเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานทำไมไม่รู้วะ
อันนี้คือผ่านไหมครับ
แต่พี่เปียกเยอะเหมือนกัน <laughs> เกมแรกนะครับไม่ผ่านครับเจอกันเกมต่อไปครับเกมที่สองครับเกมถามไวตอบไวตอบคำถามให้ได้ภายในหนึ่งนาทีโอเคนะครับ
ครับผม
สามสองหนึ่ง
จงบอกชื่อประเทศที่ขึ้นต้นด้วยออ่าง
สิบห้าประเทศใช่
ภายในหนึ่งนาทีประเทศเหรอ
ครับผม และถ้าเกิดพี่ตอบไม่ทันนี่คือบทลงโทษครับ
บอลไหม
เฮ้ยแป้งไม่ออก
แป้งมันไม่ออกอ่ะเฮ้ยเอาอันใหม่ดีกว่าพี่ว่าอันนี้ไม่ได้
ไหนกูดูก่อน
พี่เหรอ
เอ้า
หนูว่าหนู
ทางนี้ไอ้ออฟใช้ทางนี้ไม่ได้
เออพวกมึงตลกดีว่ะ
พวกมึงก็ไอ้ห่าเดี๋ยวพวกมึงเดี๋ยว
เออพวก
พร้อมยัง
ครับผมสิบห้าประเทศใช่ไหมครับ
หนึ่งสองสาม
อยุธยาอ่างทอง อ๋อ อ๋อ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 อุรุกวัย
เอ่ออังกฤษเอ่อ
อินโดนีเซีย
อัฟกานิสถาน
แอฟริกา
ห้าแล้วครับห้าแล้ว
ห้าแล้วค่ะ
อยุธยา
ไม่ใช่
ไม่ใช่อยุธยา
อ่างทองอเมริกาได้ไหม
อเมริกาหก
เหลืออีกสามสิบนาทีค่ะสามสิบวิ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อาร์เจนตินา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเอาอี อีอุ่น
อีอีอุ่น
ฮาราบิกฮานามิ
อ่า
อุรุกวัย
สามสองหนึ่ง
ไหนเฉลยนี่มีมีถึงจริงป่ะ
มีถึง
มีถึงออสเตรเลียออสเตรียอันดาราอัฟกานิสถานอาเซอร์ไบจานอาร์เจนตินาอาร์เมเนีย
ประเทศอะไร
อีเควทอเรียลกินี
อิตาลี
เออ
เออใช่
ใช่
ไม่เอาสักเกมเลยเหรอ
เออจะผ่านสักเกม
มึงตอบกี่ข้อมึงตอบกี่ข้อ
กูก็ตอบสองข้ออยู่
อะไร
ก็ไม่อยุธยาแค่นี้กูไม่ได้ตอบอยุธยา
แบก
พี่พี่เถียงกันเยอะกัน เจอกันเกมต่อไปครับและนี่คือเกมสุดท้ายเกมนี้น่าจะง่ายๆไม่ยากผมมีเวลาให้ยี่สิบวิพี่ต้องกินก๋วยเตี๋ยวชามนี้ให้หมดยี่สิบวิ
อ๋อช่วยกันใช่ไหม
ช่วยกัน
ขอแยกเส้นก่อนได้ไหม
ได้ได้
ไม่เส้นมันเป็นก้อน
โอเคได้ครับก็จะ
โอ้อันนี้ใจดีมีมีเครื่องปรุงด้วยนะไม่ต้องปรุงไม่ต้องปรุงหรอก
ปรุงปรุง
ไอ้จะปรุงเอาไปแข่งกิน
กูกินกูอยากกินกูอร่อย
ถ้าพี่ทำไม่ได้รอบนี้บทลงโทษคือดินสอพองนะ
เขาไม่เขาไม่สนใจละเขาสนใจความอร่อยละ
หมดหมดนี่แค่ไหน
แค่เส้นกับเนื้ออะไรหมดก่อนแค่นั้น
น้ำไม่ต้องหมดได้ใช่ไหม
น้ำไม่ต้องหมดก็ได้
ขอชิมน้ำได้ไหมครับว่ารสชาติได้ยัง
ได้ครับ
ขอโค้กด้วยครับไม่มันกินปุ๊บน้ำกลืนตามไปเป็นพริก
ได้ได้ครับขอขอ
ไอ้เบฟอันนี้มันน้ำบ้าเปล่ากินไม่ได้ทิ้งเลยทิ้งเลย
โอ้ยพี่ผมขอโทษผมเอาไหม
ทิ้งเลยไม่เอา
เอ้ยโทษโทษ
มึงก็ทิ้งไม่ดูกูเลยเนาะ
เดี๋ยวมึงกินพวกเนื้อไปกูกินเส้น
กินคนเดียวไม่นับนะต้องช่วยกัน
โอเคครับได้ครับ
ยังไงนะ
สามสองหนึ่งไป โอ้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 
ห้าวิแล้วค่ะ
ผ่านไปแล้วห้าวิครับไม่พี่ส่งว่ะ
มีส่งปะมีส่งสิบวิแล้วค่ะ
สิบวิแล้วครับ สิบสามสิบสี่สิบห้า
เหลืออีกห้าวิสุดท้าย หก
สิบหกสามสองหนึ่ง
โอเคเอามา โอเคหยุดเอาเข้ามาเลย
ออฟ
กูขอซดน้ำด้วยอร่อยดีว่ะ
แม่งไม่ช่วยคนเลยประโยชน์เลย
เฮ้ยเอาเอาเรื่องจริงจริงๆมันทำได้ปะวะ
กลัวได้ถ้ามีคนนึงอ่ะที่ไม่ใช่ไอเนี่ยได้ยี่สิบวิกินลูกชิ้นสี่ลูกอ่ะ
ไอ้ลูกชิ้นมันไม่ง่ายนะเว้ยมึงลองกินดูลูกชิ้นน่ะ
เฮ้ยแต่เออแต่เออแต่พี่พี่ออนกินลูกชิ้นหมดเหรอพี่
มึงดูหมูมึงก็หมูง่ายปะ
มันเล็กมากเลย
อ่ะมึงลองกินนานปะ นานแล้วนี่
ดู
อีกนานไหมพี่
ไหนเอาปากดิไอ้ห่ามึงทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าทำตามนะครับกิน
อย่าตามเราโดน
กินข้าวเคี้ยว
ความความสามารถพิเศษอันนี้โดนอีกแล้วเหรอ
ทำไงเนี่ย
เอ้พี่เป็ดไหมเอ่ยโอ้พี่เป็ดนี่หว่า
พี่เอพี่เอน้องชายพี่เอพี่เอ
ไป
ทำไมพี่ออนมองหนูแปลกๆวัน
ไม่ผ่านนะฮะผมไปดินสอพอง
เออรดน้ำดำหัว
เฮ้ยเปื้อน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 
อันนี้ดินสอพองหรือไวตามิว
โอ๊ยโอ๊ยขอโทษโทษกูมองไม่เห็นอ่ะ
มือมึงเอานี่ดิ
มึงดูกูก่อนกูล้างอยู่
เอางี้มึงจะล้างหน้าใช่ไหมเดี๋ยวกูช่วยหลับตา จะได้จบจบไป
เมื่อไหร่จะสะอาดวะ
เสร็จแล้ว
ล้างเร็วๆดิอย่าเพิ่งไปกูยังไม่เสร็จ
เท้าด้วย
คนหนึ่งล้างหน้าคนหนึ่งล้างเท้า
อ่ะ
เออดีว่ะ
ล้างหน้า
เหี้ย น้องเข้าหูกู
เวลาผ่านไปไม่ว่ากี่ปี
อย่าเพิ่งกูล้างก่อน
ก็ยังเหมือนเดิม
เอ้ามึงยังล้างไม่สะอาดเลยนี่ เอ้าแบมก็เปียกนี่
ผมมี
น้ำร่วมสาบานน้องรัก
ผมมีกุญแจนะ
เอ้ย
ถ้ารักกันจริงน้องต้องดื่มได้
เหมือนรับนางตีนเลย
กุญแจเพื่อน โอ้โห
แต่ผมมีกุญแจ มาไม่ได้
ฟันอะ
เขาล้างด้วยกันหมดทุกคน
มาล้างหน้า
มันเลอะ หน้ามันเลอะลูก
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ไอ้ฟ้าสุดเกิน
น้องเกือบตายแล้ว
จบไปกับสามเกมแล้วนะครับก็เห็น
ผ่านไม่ผ่านเหรอ
ไม่ผ่านสักเกมเลยเหรอ
โอ้โห พี่ยังกล้าถามอยู่พี่เละขนาดนี้พี่
พี่ก็ดูมีความรักกันอยู่นะ
ฮะพี่รักกันแต่รักกันไม่ค่อยถูกเวลา สามเกมนะครับไม่ผ่านแล้วทีเนี้ยผมมีภารกิจสุดท้ายแล้วแต่ถ้าเกิดพี่ทำวันนี้ผ่านเนี่ยอุ้ยแต่ผมว่าอันนี้พี่ออนน่าจะได้อยู่นะเฮ้ยแต่แต่พี่เป็ดพี่เป็ดเนี่ยชำนาญแต่พี่แต่พี่ออนเนี่ยเรื่องรสชาติเนี่ยน่าจะได้อันนี้เกี่ยวอาหาร
อ่าอยู่แล้ว โอเค
มีงบให้ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวจะให้พี่สองคนเนี่ยทำส้มตำแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้คนอีสานแท้ๆเนี่ยมาชิม
ใคร
ไอออฟ
แม่นแล้วครับแม่นแล้ว
เออ
อ๋อให้ออฟกิน
แม่นแล้ว
ใช่
ทำส้มตำให้ออฟกิน
พี่ต้องทำยังไงได้ให้อร่อยที่สุดจนออฟพูดว่าแซ่บอีหลี
เออ
ถึงผ่าน
ต้องต้องอีหลีม่วนๆ
ดูหมอลำมันน่ะม้วนๆ
ชอบกินรสไหนอ่ะถามอ๋อต้องถามเขาถามได้ไหมครับ
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่เท่าที่ออฟทำยำให้กินเมื่อวานน่าจะ
เฮ้ยไม่ต้องพูด
อ๋อเมื่อวานไอออฟมาลองทำยำคำนวณทำออกมาปุ๊บแม่งไม่ใช่อาหารเนาะ
เอารสแบบเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม
อูมามิกลมกล่อมชอบกินเนื้อสัตว์อะไรพิเศษไหมปูกุ้งแห้งไง
ไม่เอาตำเอาตำอีสานดิเอาตำลาวดิไม่เอาตำไทยดิ
เอาเอาใส่ปลาร้าไหม
ใส่ปลาร้าไหม
ชอบปลาร้าไหม
โลกโลกโลก
ชอบปลาร้า
ชอบชอบ
โอเคใส่ปลาร้า
ไม่เอาแบบเหลี่ยมไปซื้อแบบ
ไม่เออไม่เอา
แม่ค้าครับ
ไม่รู้จัก
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมไปด้วย
โอเคไปเลยไปเลยไป
แล้วทำไมมึงต้องไปทางลำบากลำบาก
ไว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 เออเอ้ยไปไปไงขับรถไม่ได้นะกุญแจมือ
เดี๋ยวผมขับไง
อ๋อใครนะ ไอ้เบฟขับเหรอ ไอ้กูไม่ไป
มึงทำไมไม่เดินทางดีๆวะอีทางดีๆก็มีให้เดินอ่ะ
อายุสามสิบขอให้ลูกมึงพูดคำแรกว่าเป็นเคียลูกคนอื่นเรียกพ่อเรียกแม่ขอให้ลูกมึงพูดคำหยาบคำแรกไอ้สัสรองเท้ากูอยู่นี่ แต่รองเท้ากูอยู่นี่
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ให้พี่เป็ดเนี่ยเข้าไปซื้อวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว
ซาลา
เดี๋ยวเราก็นั่งรออย่างเดียวเหรอ
ไส้กรอกน่ากินมาก
ไส้กรอกแดงกูเลงเกี๊ยว
ถึงตลาดแล้วครับผมทุกคนสิ่งที่เราซื้อคืออย่างแรกเลยอะส้มตำใช่ไหมเราต้อง
มะละกอ
อยู่แหละซื้อมะม่วงมั้งเราไปซื้อผักด้วยว่ะแบบพวกแบบเครื่องเคียงอะไรเงี้ยให้แบบคนคนอีสานอ่ะเขาชอบกินผักเป็นกับแกล้มเว้ย
งั้นเราปล่อย พี่ออนกับพี่เป็ดไปเลยเนาะ
ได้นะพี่ไม่ติด
เรามาหาอะไรกินเราไม่ได้มานั่งดูเขาแต่เมื่อกี้ผมเห็นพี่เป็ดเลยครับแบบว่า โอ้ย อุ้ยหล่นไม่เป็นไรครับน้องผมกินได้
ไม่เป็นไรพี่หนูกินได้เหมือนกันค่ะ
ไปก็ได้ครับ
อุ้ยไม่เป็นไรแต่กล้องก็กินได้ค่ะ
ไปดูไปดูเขากันดีกว่า
ไปดูเขากันดีกว่า
ไม่ค่อยมีสาระ
ตอนนี้เรามาอยู่ร้านขายผัก
มะละกอไหมคะ
นี่มะละกอ
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
พอแหละ
พริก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 เอามะนาวด้วยครับทุกคนมะนาวเยอะๆป่ะ
แซ่บใช่เราต้องแบบเปรี้ยวๆอันนี้อันนี้อันนี้แตงกวาป่ะใช่
แต่งร้านคืออะไรพริกส้มตำพริกอันไหนดีครับ
แดงแดง
แดงใหญ่
แดงใหญ่เหรอพี่
มะเขือเทศเอาไหม
มะเขือเทศเอาด้วยค่ะ
ขนมจีน
ได้ขนมจีนเลยครับทุกคนเห็ดเข็มทองว่ะ
ไม่ใช่
เอานี้ด้วยนี้ด้วยออนอันนี้ผักเลยนะผักผักข้าวต้นหอมผักชีผักชีผักชี
ผักชีฝรั่ง
เนี่ยครบแล้วก็มีมะละกอ
เออ
พริกมะนาวกระเทียมใส่ส้มตำเหรอวะ อ๋อใส่แล้วครับพี่อ๋อโอเคโอเคก็มีคนให้ความรู้เยอะเลย
มีปลาร้า
ปูเอาไหมปลาร้ามีทุกอย่างเลยนะ
อ๋อ
มีทุกอย่างเลยอันไหนอันไหนอร่อยสุดคะ
เอาปลาร้าไหมพี่ลมพร
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ไม้ไม้ไม้อร่อยเขาบอกอะไรอ่ะ
อันนี้คือความแซ่บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บผงวิเศษเหรอ
มีมีอายิโนโมโตะไหมครับ
ผงวิเศษ
ตอนนี้ซื้อของเขาหมดแล้วขาดแค่ น้ำปลา
น้ำปลา
สามร้อยสิบแปดบาท
สามร้อยสิบแปดบาทครับแม่แบงค์พันครับแม่
มีน้ำปลาที่พะรสไหมคะเอ้ยมี
เอาน้ำปลาขวดหนึ่งครับเฮ้ยพี่แห้งบอลพี่แห้ง
เจ็บเจ็บ
พี่แห้งปะ
เอาพริก
ระวังระวังพี่กุ้งกุ้งเนี่ย
เอามือมาดิ
ของเรียบร้อยครับทุกคนตอนนี้ครบแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านไปทำกันโอเคโทษครับโทษครับ
แก่ไม่ได้อะ
แล้ว
เสร็จแล้ว อุ้ยกินด้วยดิ ป้าคะขออันนึงค่ะที่บาทยี่สิบบาทอ่ะ หนึ่งอันค่ะ
เอานะ เอานะ
ของยี่
ขอบคุณค่ะ
แบ่งปันรอยยิ้ม
โอ้โหส่วนที่อร่อยที่สุดจบแล้วพี่ชาย
อร่อยอ่ะ
พี่เป็ด เช็ดรถ เราว่าทำส้มตำกันสำหรับการทำส้มตำไม่ยากบอกออฟรอไปเลย
ก็ไม่ได้อยาก นอนรอเลยน้อง
อันนี้เราไม่ต้องใช้หรอกพวกตำบนโต๊ะไม่เฟี้ยว
เออเนี่ยกำลังอร่อยเลยกูว่า
อย่างแรกครับการทำส้มตำเราต้องปอกนี่ก่อนต้องหั่นเอาวะ
ทั้งหมดก่อน
ต้องต้องออกฝาเราก่อนวะ
ฝานเปลือกออก
เขาต้องล้างก่อนไอ้
ใช่เออเอาไปล้างให้หน่อยลูกล้างล้าง
แม่งภาระไหวอ่อนแม่งภาระวะ
สิ่งแรกที่ต้องใส่คือโอ้เจ็บ
ปลาร้า
กระเทียมควาย
ใส่ทำไมยังไม่มีเขาต้องใส่นั่นก่อนมะละกอ
ใครบอกมะละกอใส่ทีหลังครับน้องๆเอาเลยมึง search ดูพนันกันเปล่าห้าบาท
รอเลย
เอาดิ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลแม่แม่แม่ส้มตำมะละกอใส่ตอนไหนแม่
อ๋อเขาก็ทำเครื่องปรุงอะไรก่อนแล้วเขาก็เอามะละกอลงทีหลัง
โอเค
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับแม่
ถ้ามันยังไม่ได้ที่ก็ปรุงอีกรอบได้
ยาวแหละยาวแหละ ได้ได้ครับแม่มะละกอใส่ใส่ผักชีไหมแม่
ใส่ผักไอ้เนี่ยมันจะอร่อยลูกผักรู้จักผักชีฝรั่งไหม
รู้โอ้โหของถนัดเลยภาษาอีสานเรียกว่าอหย่างแม่
ผักแขวเลี้ย
ผักผักผักแขวเลื่อยผักแขวเลื่อย
ผักแขวเลี้ยผักแขวเลื้อย
ผักแขวเลื่อยโอโอเคครับขอบคุณมากครับแม่เห็นไหมกูบอกแล้วต้องมีผักชีฝรั่ง
ทำอะไร อย่างแรกมึงฝันก่อน เอ้ย
ไม่ซื้อแบบสำเร็จรูปวะ
บอกให้หมดดิ
ใช้แค่เราใช้แค่นี้พอ
บอกดี
อย่างแรกนะครับทุกคนในการตำมะละกอนะครับหรือว่าภาษาอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าตำบักฮุงแล้วก็จริงๆเนี่ยเปลือกมะละกอเนี่ยมีประโยชน์นะครับทุกคนสามารถเอาไปไล่ยุงได้
ๆจริงปะเนี่ย
กูโกหก ใช้แค่นี้พอต่อไปนะครับเราจะทำเป็นมะละกอเป็นแบบไอออนยางยังอยู่อยู่เลยยังไม่ล้างเลย
ล้างอีกทีไม่ไม่ให้น้องไปล้างเลยมันมันจุ่มลงไปไม่ได้
ล้างล้างหน่อยฝากล้างหน่อยแม่บอกว่าต้องทำพวกเครื่องปรุงก่อนก็คือไม่มีอะไรมากครับมีพริกกระเทียมไอ้นี่ด้วยเอากินเผ็ดป่ะเอาแซ่บๆเอาแซ่บๆเราต้องใส่มะเขือเทศลงไปด้วย
เครื่องปรุงก่อน รอก่อน
อันนี้สูตรแม่ผมเลยนะ
เดี๋ยวเข้าตา
อีกทีอีกที
โอ้เท่เกิน
เดี๋ยวออนตามไประหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเอ่อมะละกอกันวิธีทำนะครับทุกคนระวังนะนี่เด็กๆระวังนะครับนี่เสิร์ฟผู้เชี่ยวชาญนะครับถ้าเหมือนมะม่วงนี่
ระวังนิ้วนะ
นี่
เออเอ้ยได้นี่ว่าลึกๆหน่อยลึกๆหน่อย
เดี๋ยวกูทำเองนะถ้าถ้าใครยังไม่ไม่ชำนาญก็ค่อยๆนะครับโดนเพราะว่ามีเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยขายส้มตำโดนนิ้วอันนี้ให้ทำให้ดูช้าๆ
เฮ้ยไม่ได้แดกออกจานหมด
นี่ถูกไหมประมาณนี้นะครับทุกคนประมาณนี้วิธีทำก็ประมาณนี้
ไม่เป็นยูทูบเบอร์เป็นพ่อค้าขายส้มตำได้นะมึงอะจริงป่ะกูว่าไม่อดตายแล้วมึงกับกูอะ
กูต้องทำกับมึงเนี่ย ปล่อยให้กูไปมีชีวิตเด้อออน
เฮ้ยมึงมึงคิดดูดิกูหายไปยังกลับวนมาใหม่เลยมึงคิดดูว่ามัน ว่ามันจากกันไม่ได้ขนาดไหนอะมึงคิดดูดิ
ประมาณนี้พอไม่ไม่อย่าลืมเราไม่ทำเยอะเพราะว่าโคกมันเล็กทุกคนไอ้มะละกอเยอะใช่ไหมเครื่องปรุงใช่เครื่องปรุงมันจะนี่ล้นไปการจะทำพวกอาหารอีสานอ่ะคุณอย่าไปซื้อมะนาวขวดนะไม่ถึง
เต็ม จริง ไม่แซ่บ
หั่นไม่เป็น
เป็น
ไม่เป็น
เป็นนี้
หั่นอย่างเงี้ยไม่เป็น
ทำไมเพราะอะไร
มัน มะนาวบีบยาก
เพราะอะไรรู้ได้ไง
แบบแบบแบบนี้ไม่ได้
ไม่นี่มึงดูเห็นปะ
ไม่ไม่หมดไม่หมด
หมด
ไม่หมด
หมด
ลูกช่างเถียง
การที่เราใช้มะนาวแบบนี้มันทำให้ได้ทั้งลูก
ใช่
บีบได้หมดทั้งลูก
นี่ใช่ใช่
ต้องทำแบบนี้
บีบไปเลยครับทุกคนใช้แรงเยอะมันมะนาวขวดไม่ได้นะทุกคนบอกก่อนนะครับมะนาวต้องมะนาวมะนาวลูกเท่านั้นไอ้มะนาวที่ใช้นะครับถ้าจะให้ดีนะครับเอามาจากชัยภูมิ
ทำไมวะ
ชัยภูมิมะนาวมะนาวเปรี้ยวแต่ถ้าไอ้ร้อยเอ็ดเนี่ยมะนาวเม็ดเยอะ
หรอ
กูโกหก ต่อไปทำอะไรครับ
ต่อไปเราจะใส่
น้ำปลาร้า
ไม่ใช่ครับอันนี้คือ
มะขามเปียก
มะขามเปียก
ต่อไปปลาร้าปลาร้าที่ดีต้องปลาร้าไม้พิรมพรไม่รู้เพราะอะไรแต่ผมถามแม่ย่าคนอีสานใช้ปลาร้าอะไรดีครับเขาบอกปลาร้าไม้พิรมพรน่าจะร้องเพลงเพราะ แต่ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งนะครับทุกคนในทำการทำส้มตำคุณใช้น้ำตาลขาวไม่ได้นะคุณต้องใช้น้ำตาลปี๊บเท่านั้นไม่รู้เพราะว่าอะไร
ไม่รู้เพราะอะไร
และและจริงๆอ่ะน้ำตาลปี๊บที่ดีอ่ะต้องมาจากสุโขทัยไอ้ดินสุโขทัยเขามีแร่แร่ไปอ่านมานะ
มาจากดินเหรอ
เขาไม่ดินมันไม่ปลูกไงน้ำตาลทำจากพืชมึงรู้ป่ะต้นอ้อย
ต้นเหรอ
เอ้าน้ำอ้อยหวานป่ะ
จริงป่ะ
จริงแล้วเขาไปกั่นเป็นน้ำตาลแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าดินที่สุโขทัยอ่ะมันมีแร่แร่แร่อะไรไม่รู้เว้ยทำให้แบบน้ำตาลมันจะดีดีกว่าที่อื่นคือว่าไม่ต้องเชื่อผมนะผมก็ปล่อยไปเรื่อย ขาดที่เด็ดขาดไม่ได้
อะไร
อายิโนโมโตะใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย
เบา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 
เขาไม่ได้บอกว่าเน้นสุขภาพห้องนี้อร่อยถูกปะล่ะ
โอเค
โอเคเฮ้ยออนเลยไม่ตับเรายังไม่ตำมะเขือเทศลงไปเลย
อ่าได้ใส่ทีหลัง
จริงๆอ่ะที่เห็นบ่อยในส้มตำทุกคนเขาใช้มะเขือเทศนี้เว้ยแต่ว่าที่ไปซื้อมาแม่พี่สาวเขาคนขายป้าเขาบอกว่าต้องใช้มะเขือพวงอร่อยเขาบอกว่าจะแซ่บกว่า
เฮ้ย
ชิมก่อนทีนี้เหลือชิม
มึงชิมน้ำยำกูก่อน
โอเคครับทุกคนหน้าตา
น่ากินเวอร์
นี่ชิมแบบมืออาชีพ
เฮ้ย เค็มชัวร์
เปรี้ยวอ่ะ
หนักเปรี้ยวไปเหรองั้นเติมน้ำปลา
ชิมก่อนว่าอ่อน นี่หนักเปรี้ยวปะ
ต้องทำอย่าง
ไม่กูเติมปลาร้า ใช่ปะ นิดนึง
ไม่เคยตั้งใจอะไรขนาดนี้มาก่อน
แม่งก็ยังเปรี้ยวมันมีทุกอย่างแต่มันไม่อร่อยทุกคนปลาร้ามันผสมมาเหรอเราเติมปลาร้าเสร็จกูว่าต้องเติมปลาร้าเว้ย
ก็ครบแล้วนะเดี๋ยว
จากตอนแรกครับทุกคนยำนี่กลายเป็นซุปแล้วทำซุปแล้วเป็นซุปแล้วใส่ปูก่อนใส่ปูก่อน
แล้วมันแกะไงวะ
โอเคแล้วแหละ ไม่แย่
อุ้ยขาหัก
จริงๆปูต้องใส่ก่อนทุกคนแต่ออนมันลืม
อันนี้เขาต้ม
ไม่ต้องเขากินดิบเขายินหนีเลยๆปูนาค่าเกีย
เอาดี เฮ้ยได้กินปูแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคต่อไปเราการมะละกอใส่ลงไปครับทุกคน
มะละกอแล้วค่ะเห็นไหมมะละกอน้อย
ไม่เป็นไรดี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 
ขนมจีนค่ะทุกคน
กุ้งแห้ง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 มันเค็มๆใช่ป่ะกินปุ๊บ เห็นไหม
สดชื่น
เนี่ยตัวอร่อยเลย
เขาใส่ตำไทยเขาใส่ตำไทยนะกุ้งแห้งอ่ะ
อร่อยสูตรใครสูตรมันน้องโชว์ดมกลิ่นจริงๆต้องมีข้าวคั่วนะ
ไม่ใช่ ลาบแล้วล่ะอย่างนั้นอะ
จัดจานที่จัดจานเดี๋ยวเราต้องจัดจานครับทุกคนเพื่อความเพื่อความสวยงามนะเออเรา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 จะเสิร์ฟแบบเป็นเป็นเป็น feel แบบเออ à la carte อันนี้คือผักที่เด็ดนะทุกคนมันจะอร่อยมากเลยนะคนอีสานจะชอบมากแม่ผมนี่คือชอบมาก
ต้องหั่นไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเทตรงกลางเราจะเอาอันนี้เทลงตรงกลางแฮะ
เทให้แม่นเทให้แม่น เฮ้ยตำถาด อันนี้ตำจาน
ว้า
เฮ้ย
เรียบร้อย
เมนูนี้ชื่อว่า
ส้มตำที่มีแตงกวาผักชีผักชีฝรั่งและขนมจีนพร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟครับ เรียบร้อยแล้วครับ
โคตรหอม
อันนี้อันนี้คือคือคือจริงๆไม่มีก็ได้นะผักแต่ว่าเราเป็นกับแกล้มเพราะว่าคนอีสานชอบไม่เชื่อเรียกออฟมาเลยเรียกออฟมา
มีปูด้วยนะ
ไม่ธรรมดา
นี่ก็แค่หน้าตาครับทุกคนรสชาติก็ให้คนอีสานดีกว่า ออฟออฟมามามา
นี่นั่งไงอ่ะมานั่งนี่เลยครับเราอย่าไปไหนนี่เลยนี่เลย
เอ่อขออนุญาตใช้มือนะครับ
ขอขอขอ present ก่อนคือจริงๆอ่ะตอนแรกจะมีแค่มะละกอแหละที่คิดไว้แต่ว่าแบบคนอีสานเขาชอบกินผักไอ้พวกนี้กันเป็นเป็นกับแกล้มคนอีสานเป็นแล้วไม่รู้ชอบกินอาหารและชอบมีผักเป็นกับแกล้มตลอด
เพราะว่ามันจะได้แบบตัดจะได้มี
มันจะนัวขึ้นไง
ไม่รู้
แต่แต่จริงนะคนอีสานชอบกินชอบกินผักแบบทุกอย่างทุกคนลองเลยครับ
แบบเครื่องเคียง
เอ้ยบอกแล้วอยู่แตงกวาก่อนบอกแล้วยังไม่ล้าง
อร่อยเลย
ยัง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 ปลาร้าไหมทำไมคนชอบกินปลาร้าไหมวะ
ร้องเพลงเพราะพี่เหมือนได้ยินเหมือนได้ยิน
แม่งก๊อปมาเลย
เส้นอาจจะแปลกๆนะพอดีว่ามือมัน
ทำไมอันนี้ทำไมมีกุ้งมีกุ้งด้วย
เติมให้
อร่อยฟ้าลองชิม
ไม่ดีอ่ะมีกุ้ง
มันมันมันไม่สุกพี่มันต้องใช้นิ้ว
อะไรนะโคตรเผ็ดเลย
รอรอฟังไงรอฟังจากออฟดีกว่า
รอรีวิวอยู่
อาจจะไม่ถึงอร่อยแต่ก็ไม่น่าแย่
บ่หวานปันใดบ่เผ็ดปันใด บ่สมปันใดบ่แซ่บหยอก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 
น่ากูฟังไม่รู้เรื่อง อ่ะเต็มสิบ
ผมให้เจ็ดเจ็ดจุดห้าอ่ะ
ต่อมาแค่ว่าแซ่บอีหลีไหม
แซ่บแซ่บอีหลี
อ่า
ผ่านไหมครับ
ผ่าน
ยังไม่ได้ชิม
เออออฟมันช่วงนี้ออฟมันลิ้นลิ้นอาจจะเพี้ยนหรือเปล่า
เมื่อวานทำยำเยอะไปหน่อย
ตาย
ไม่นะ
ตายกินปูได้ปะเนี่ย
ลองแล้ว
ปูได้ใช่ไหม
ชอบชอบแต่ต้องชอบ
ปูอ่ะ
ไม่แย่
เป็นไง เฮ้ย
ไม่แย่แต่ถ้าแม่แม่กูกินแม่แม่กูบอกว่า
ว่า
เพชรทำอะไรเหรอลูก
เฮ้ยโอเคนะ
เจ็ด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 จุดห้าเต็มสิบได้ไหมครับ
เจ็ดจุดห้า
ประมาณ
ผมก็ประมาณเจ็ดนะ
ประมาณเจ็ด
อันนี้ถือว่าคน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 กรุงเทพตำไหมหรือคนอีสาน
อันนี้คนกรุงเทพตำเพราะว่าถ้าคนอีสานเขาไม่ใส่กุ้ง
ไม่กุ้งมันเป็นเค็ม
อ่าแต่ว่าเราถามเขาไม่ให้
โอเคโอเค
เอาเอาไหมเนี่ยกุญแจเนี่ยเอาไหม
เอาเอาครับเอาครับเอาครับผ่านผ่านแล้วปลดนะครับ
ผ่านไหมคะแซ่บไหม
เอาครับผ่านครับ
ปลดนะครับ
โอเคโอเคขอถามความรู้สึกวันนี้หน่อย
คุณรักกันขึ้นมากไหมแบบไม่ทะเลาะกันเลย
เหนื่อย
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 เหนื่อยกับคอนเทนต์นี้
เหนื่อยกับแม่ง
ลาสามวันไม่อยากอยู่ด้วยแหละ
กูลาเหมือนกันสองเดือน
หลังจากนี้จะไม่มีคลิปลง
เอาสิ
ตอนนี้ก็ดูชอบเอาคลิปก่อนไปก่อน
และตอนนี้คอมเมนต์มันลั่นทิ้งพี่ออนทิ้งพี่ออฟหน่อย
ไม่มีมี
เดี๋ยวจัดให้ครับทุกคนอยากให้ทิ้งออนกับออฟที่ไหนคอมเมนต์มาแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เรื่องนี้เดี๋ยวรอมันตายใจก่อน
คอนเทนต์นี้ก็จบแล้วนะครับเอาขามาพี่
ใส่ใส่โซ่ตวนเหรอ
เอาอีกเหรอ
แล้วเกมต่อไปนะครับ
ตอนคลิปนี้เท่านี้พอนะครับก็สุดท้ายนี้ไม่ต้องมาจะสแกนต้องไปลาเพราะลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ ทิ้งออนทิ้งออฟไม่ต้องเถียงกันเหนือสุดใต้สุดอีสานสุดเวียดนามใครกลับมาถึงกรุงเทพก่อนชนะเจอกันบนเกาะดีกว่า
อ่า
แต่ไม่มีเงินให้นะว่ายน้ำข้ามกลับมา เวเก่งเวเก่ง
ลาออก
อนันเป็ด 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 Yeah.